ดูกล้วยหนึ่งเครือ ดู แค่หนึ่งเครือนะคะ ดู นี่เครือเขา มีเท่าไหร่ เดี๋ยวนับให้ดู ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง กับ หวีเล็ก หวีหนึ่งมันจะมีกี่ลูก เรามาลุ้นกันนะคะ เอาหวีหนึ่งมีกี่ลูก เอาตัวตัวนี้ดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห ยี่สิบลูก ยี่สิบลูกเลยนะคะ หูใหญ่นะนี่ ยี่สิบลูกเหรอ ตัวนี้เขาสุกก่อนน่ะ น่าจะสัตว์อะไรมากินหรือนกหรือเปล่าไม่รู้ จะนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ก็ยี่สิบลูก แล้วนับทีละสองลูก ได้ยี่สิบลูก โอ้ยสุดยอดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ก็ยี่สิบลูก โอ้ย ใหญ่นะคะ ใหญ่ใหญ่ ดู สิบเอ็ดหวีกับ อีกหนึ่งหวีที่เล็กๆ เป็นสิบสอง สวยสวยค่ะ ปลูกเองนะคะ ปลูกกับมือด้วยแหละ สวยเหมือนคนปลูกเลยเฮ้ย